Toyota Vigo Smart Cab สองจุดห้า อี ที อาร์ ดี หน้าแชมป์รีวิวครับผม เอาละครับผมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของกรเพชรยนต์นะครับตอนนี้ผมอยู่กับ Toyota Vigo หน้าแชมป์นะครับรุ่น สองจุดห้า อี ที อาร์ ดี นะครับผมตัวนี้ก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยทั้งภายนอกภายในออปชั่นก็จัดมาให้สวยงามเลยนะครับคันนี้ก็จะพาลูกค้านะครับไล่ดูรอบคันเลยภายนอกภายในเป็นยังไงบ้างนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะครับก็ตามผมมาเลยนะครับว่าคันนี้ออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวไฟหน้า multi-reflector นะครับผมพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายในโคมเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ด้านล่างมีติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยตัวนี้เป็นกระจังหน้า ที อาร์ ดี นะครับก็จะมีโลโก้ของตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะฮะติดอยู่ตรงฝั่งขวานะครับโลโก้เป็นโครเมียมนะครับซึ่งตัวนี้ภายในกระจังเนี่ยเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินแต่เขาก็ตัดด้วยที่เป็นสีดำหรือว่าสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมคันนี้สังเกตดีนะครับจะมีชุดแต่งที่เป็นตัวสเกิร์ตนะครับด้านหน้าด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วซึ่งตัวนี้ก็เป็นสเกิร์ตแท้จากโรงงานเลยเป็นตัวสเกิร์ตของ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับนี่ก็มีโลโก้ติดอยู่ชัดเจนเลยนะครับผมนี่ก็ไล่มานะครับรู้สึกว่าตัวนี้ด้านหน้าจะมีตัวไฟ แอล อี ดี ติดมาให้ด้วยนะครับสวยงามเป็นไฟ daylight นะครับผมนี่ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยสวยงามนะครับผมนี่แผนกล้องนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวของอ่าฝากระโปรงเนี่ยเขาก็จะมีตัวจมูกนะครับในการรับนะครับลมไปช่วยในการระบายอากาศตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับผมอ่าก็จะมีตัวเทอร์โบแปรผันติดอยู่ในเครื่องยนต์ด้วยนะครับในส่วนล้อแม็กนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยแม็กขอบสิบหกนะครับผมน็อตห้ารูนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกซึ่งตัวนี้เป็นแม็ก ที อาร์ ดี แท้จากโรงงานเลยนะครับก็จะมีตัวดุมล้อที่เป็น ที อาร์ ดี ติดอยู่นะครับผมนี่อาจจะคว่ำหน่อยนะครับแล้วก็จะมีตัวการตอกสกรีนมาให้เรียบร้อยเป็นตัวโลโก้ของตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะครับอันนี้ก็เป็นเซตเดิมโรงงานทั้งคันนะครับไม่เคยมีการดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมเนี่ยด้านข้างก็ลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวสเกิร์ตข้างเขาก็มีมาให้ไล่ยาวมาถึงด้านหลังนะครับแล้วก็มีตัวโลโก้ของตัว ที อาร์ ดี ของตัว ที อาร์ ดี Sportivo แปะอยู่ด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นลักษณะของตัวด้านข้างนะครับทำมาได้สวยงามนะครับผมตัวเบ้ามือจับตัวนี้เป็นโครเมียมนะฮะติดโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัว กระจกหูช้างก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผม อ่าด้านหลังเป็นไงไล่มาดูกันก่อนเข้าไปข้างในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสติ๊กเกอร์ของตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะครับด้านหลังนะครับ ติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็มุมด้านหลังก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นในตัวโลโก้ของตัว Vigo Champ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นตัวนี้เดิมเลยนะเดิมๆโรงงานเลยรถสวยเดิมแล้วก็ออปชั่นเนี่ยออกจากศูนย์ยังไงก็เป็นอย่างนั้นคันนี้รถสวยมากจริงๆนะครับผม แล้วก็ตัว liner นะครับ ตัวนี้เป็น liner แท้โรงงานด้วยนะครับผม liner แบบของโตโยต้าแท้เลยนะครับผม แล้วก็ด้านหลังตัวที่ฝาเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตัวสเกิร์ตหลังของเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับ เขาจะมีเป็นตัวอ่าเหมือนสเกิร์ตนะฮะเนี่ยเป็นสเกิร์ตติดตั้งมาให้ในตัวช่องที่ใส่ตัวอ่าบันไดหลังนะครับผม เพราะว่าปกติตัวเตี้ยเนี่ยนะครับเขาจะไม่ใส่บันไดหลังอ่าบันไดหลังมาให้อยู่แล้วนะครับ จากโรงงานนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะครับ พาดูฝั่งนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพาดูเปิดตัว Smart Cab ดูก่อนนะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ยครับเป็นเบาะหนังนะครับลายคาร์บอนเลยนะครับผมสวยงามครับตัวนี้เป็น Smart Cab นะครับเปิด cab ได้นะครับผมในมุมกว้างก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมภายในนี่กริบมากนะครับ มาพร้อมกับตัวเบาะหนังที่เป็นเบาะหนัง ที อาร์ ดี นะครับผมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวข้างๆเนี่ยขอบจะเป็นเหมือนคาร์บอน Kevlar ด้วยนะครับไล่ยาวลงมาด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นดำด้ายแดงนะ ตัดกันสวยงามบ่งบอกถึงความเป็น Sportivo ของเขานั่นเองนะครับ ภายในนะครับ ดูฝั่งนี้กันก่อนเลยนี่นะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีหน้าจอมาให้นะครับผมยังเป็นตัววิทยุปกติอยู่นะครับแอร์นะครับ รุ่นนี้ยังเป็นแอร์แบบแอร์หมุนอยู่นะครับ ยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับ แต่ว่าตัวเกียร์เนี่ยเขาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับห้า speed นะครับ เกียร์ถอยอยู่ตำแหน่งขวาล่างนะครับผม แล้วก็สังเกตพวกแผงคอนโซลต่างๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวคาร์บอน Kevlar หมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นแถบแดงนะครับ ไล่ยาวไปเลยนะครับผมสวยงามนะครับ แล้วก็ตรงคิ้วประตูเนี่ยเขาก็จะเป็นแถบแบบนี้เลย เห็นไหมฮะนี่เป็นคาร์บอน Kevlar แบบนี้สวยงามนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็จะตกแต่งเป็นเซต ที อาร์ ดี ทั้งคันอยู่แล้วนะครับเนี่ยตัวขนาดตัวแบบฝาปิดฝารองตรงนี้ก็ยังเป็นตัวคาร์บอน Kevlar เลยนะครับผมสวยงามนะครับ แล้วก็ในฝั่งนู้นนะครับเป็นยังไงตามผมมาเลยนะครับ จะพาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยแล้วก็ออปชั่นต่างๆนะครับผมนี่พาอ้อมมาเลยนี่เดี๋ยวตัดเดี๋ยวว่าพาดูยาวๆเลยนะครับผมแบบเรียวๆกันไปเลยนะครับ อันนี้รถสวยมากนะครับผมนี่เปิดฝั่งนี้มานะครับผมเห็นไหมฮะแผงประตูต่างๆก็เหมือนกันเลยเป็นคาร์บอน Kevlar เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้กระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าไฟหน้ารุ่นนี้ยังไม่ใช่ไฟหน้าออโต้นะยังเป็นไฟหน้าเปิดปิดธรรมดาอยู่นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยมาพร้อมกับตัว multifunction นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับตัววิทยุตรงนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะครับไม่ใช่เชื่อมต่อไม่ได้นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะครับไม่ต้องซื้ออุปกรณ์มาเสริมเลยนะครับผมใช้งานบลูทูธผ่านตัววิทยุรถได้เลยนะครับผมก็สวยงามพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังนะครับด้ายแดงแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าปัด standard นะครับไม่ได้มีออปชันอะไรมากมายนะครับผมก็โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยสวยงามมากๆนะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เป็นไงบ้างตามผมไปดูกันเลยเอาละครับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับผมรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับจาก Toyota นะฮะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo นะครับก็จะได้เรื่องของนะครับแรงบิดที่มากขึ้นแรงส่งที่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยครอบคลุมเลยนะครับกรุงเทพก็ใช้ได้ต่างจังหวัดก็ใช้ดีนะครับใช้บรรทุกของนะครับหรือว่าใช้งานทั่วไปก็ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของโครงสร้างก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับไม่เคยมีชนหนักย้อมแมวจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการันตีเลยนะครับเนี่ยคานล่างเดี๋ยวซูมมาให้ดูด้วยนะครับเนี่ยก็ต้องบอกว่าเดิมทั้งหมดนะครับไม่เคยมีชนหนักรอยอาร์คต่างๆก็เป็นรอยอาร์คเดิมจากโรงงานหมดเลย นะครับผมแล้วก็หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อกรเพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากเข้าดูรถจริงนะครับก็เข้าได้เลยของของเราจะอยู่ที่แยกบินบุรีนะครับผมอยู่ติดโรงพยาบาลเสรีรักษ์เลยนะครับข้างหลังกันเลยนะครับผมอยู่ที่ซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับของเราจะเป็นโชว์รูมรถมือสองเพชรยนต์ของเราได้เป็นไม่ใช่เต็นท์นะต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เต็นท์รถมือสองนะครับของเราจะเป็น dealer หนึ่งเลยดีกว่าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายรถมือสองที่อันดับต้นๆในย่านนี้เลยนะครับผมรถเรามีมากกว่าสามร้อยคันนะครับเข้ามาดูทุกวันนะครับเราไม่มีวันหยุดราชการนะวันราชการใครจะหยุดไม่เป็นไรแต่เราไม่หยุดนะครับผมลูกค้าเข้ามาได้ทุกวันหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าอยากจะสแกนรถด้วยตัวเองนะครับไม่เป็นไรครับ add ไลน์กรเพชรยนต์มาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการรีวิวให้ลูกค้าดูแบบตัวต่อตัวนะครับด้วยการวิดีโอคอลเลยนะครับผมลูกค้าอยากดูจุดไหนเดี๋ยวผมจะพาไปซูมดูจุดนั้นเลยนะครับจะเห็นด้วยตัวเองจริงๆนะครับว่ารถเราสวยเดิมนะลูกค้าจะได้มั่นใจนะครับก่อนจะซื้อรถกับเรานะครับผมแล้วก็หากลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับราคาตั้งขายเนี่ยจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมย้ำอีกทีนะฮะ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับตัว Vigo สองจุดห้า อี นะครับที่เป็นตัว ที อาร์ ดี หน้าแชมป์คันนี้นะครับผมไม่เกียร์ธรรมดานะย้ำอีกทีนะครับตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่า น่าน่าใช้น่าจับจองมากนะเพราะว่าเราได้มาคันเดียวเพราะโฉมเนี้ยตั้งแต่นานๆนานๆอาจจะเข้ามาทีนะผมเห็นเดือนสองเดือนตั้งแต่นั้นก็ไม่มีเข้ามาเลยเนี่ยเพิ่งมีเข้ามาเนี่ยครับผมอ่าหากลูกค้าสนใจก็ติดต่อกรเพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์นะฮะสอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์นะครับหรือว่าตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับผมโทรได้ทุกวันนะครับผมก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสุดท้ายนี้ฮะต้องฝากคุณลูกค้านะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องกรเพชรยนต์ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ทุกวันนะครับเดี๋ยวผมแจ้งไปในเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะกลับมา ในรถรุ่นต่อไปนะครับจะเป็นรุ่นไหนนะครับก็รอลุ้นกันนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยที่อยากจะดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับว่าอยากดูรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวรุ่นนั้นให้ดูกันเลยนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนแล้วโอกาสหน้าเจอกันในรุ่นต่อไปนะครับสวัสดีครับ